ลุ่มมันไหนครับ นครโมเดล ผมเองกับไอ้น้องน้ำบอกว่าวันนี้เราต้องมาเชื่อมโยงกัน ช่วยคนภาคใต้ จะต้องไม่อยู่ในกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด ไม่ได้มายึดผลประโยชน์ ผลประโยชน์ที่ผมจะทำคือผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
ครับก็เป็นการ ประกอบที่สวยงามนะครับ ขอเชิญครับ รับปลา นะครับ
เอาเลยฮะ9 นาทีอะ
ใจ ใจ
ช่วยกันเป็นเจ้าของนายกอบจ นะครับเพราะนายกอบจของเรารอบนี้นะครับคนจังหวัดสงขลาทุกคนคือเจ้าของนะครับนายกอบจนายประสงค์บริรักษ์ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับวันนี้เรามารวมทีมเรามารวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับเรามารวมพลังเรามาปลุกคนสงขลาให้มีความ มั่นคงนะครับที่จะก้าวไปข้างหน้าครับสงขลาเข้มแข็งนะครับเข้มแข็งเพื่อสู้ความสันสุขนะครับเรารวมพลังเราปลุกใจเราเดินกันไปข้างหน้าในระยะเวลาเปลี่ยนไปเลยนะครับเรากันมาเป็นกำลังใจนะครับเรามาเป็นสื่อนะครับเดี๋ยวหลังจากที่เป็นแล้วเราจะได้พบกับสมาชิกผู้ไทยพุทธเป็นอิสลามนะครับเราจะก้าวไปแบบระวังเราจะก้าวเพื่อให้คนสงขลาได้มีประโยชน์มากที่สุดนะครับถ้าเราให้โอกาส นายประสงค์บริรักษ์เข้าไป ในความตั้งใจของนายประสงค์บริรักษ์นะครับในความตั้งใจ ที่เข้ามาตรงนี้นะครับเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้บริหารท้องถิ่นนะครับในระดับอีกชั้นหนึ่งนะครับจากหัว
วันนี้เป็นวันดีในการเปิดศูนย์ประสานงานทีมสงขลาเข้มแข็ง ภายใต้ ว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.และสมาชิกอบจ.นั้นสิ่งที่เราได้ดำเนินการวันนี้คือการเปิดศูนย์ประสานงานมีสิ่งอะไรที่พี่น้องประชาชน อยากจะให้ผมหรือ ทีมสงขลาเข้มแข็งได้ ทำสิ่งใดที่เกิดประโยชน์ต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนั้น ขอให้พี่น้องประชาชนได้มาใช้ศูนย์แห่งนี้ เพื่อที่จะรับเรื่องราวต่างๆวันนี้ ทีมสงขลาเข้มแข็ง เรารวมพลังกันรวมพลังคนสงขลาเพื่อสร้างสุขให้กับคนสงขลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำในวันนี้เพื่อที่จะ บอกกับพี่น้องประชาชนว่า พวกเราขออาสาเข้ามาทำหน้าที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งปราศจากสิ่งต่างๆ และก็ บอกว่า เรามีความโปร่งใสไม่ซื้อเสียง นั้นเป็นการเมืองที่วันนี้อยู่ที่พี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับ ว่า พี่น้องจะมอบหน้าที่ให้กับใคร